สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาแต่งนะครับมิตซูมิราจนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับ น่ารักมากเลยฮะ แรกก็จะมาดูยางอย่างเดียวครับ ดูไปดูมาครับ เดี๋ยวจะมาลองแม็กกันนะฮะ ดูยางเก่าแกนะฮะแรกจะมาเปลี่ยนยางเนาะ ก็เลยเอาแม็กมาเทียบกันครับ นี่ฮะ โดนใจตัวนี้ครับ สวยงามเลยครับ แกบอกว่าอยากได้สีที่มันคล้ายๆ สีเดิมในรถนะฮะ เอาเข้ากับสีรถไปเลยดีกว่าครับ งานเนียนๆนะฮะ สวยงามมากฮะ มาแล้วก็ทำการเก็บสีกันสนิมตามดุมล้อให้นะครับ เก็บหน้าหลังเลยนะครับนี่ฮะอันนี้แถมๆนะครับ งานจะได้เนียนๆนะครับ นี่ฮะเราก็จัดชุดอันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับแม็กนี่จะเป็นงานของ E1 นะครับลาย T37 นะครับ จับคู่กับยางโอตานินะครับ195 50 55นะครับ PK 1000นะครับ ดอกเงียบๆครับขับสบายๆนะฮะ นี่ครับสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่รถแล้วจะเป็นไงนะฮะนี่ฮะงาน เพิ่งมาใหม่นะครับ แบรนด์น้องใหม่เลยนะครับ E1 นะครับ หลังประกอบเสร็จครับนี่ครับเราก็ยังยึด detail เหมือนเดิมนะครับ จุ๊บนะครับ ให้ตรง mark นะครับ ทำการถ่วงนะครับ ตัวนี้ก็สร้าง balance ให้ได้มากที่สุดนะฮะ เอาเนียนๆไปเลยครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลอกกันสั่นนะครับ หรือว่า hub link นะฮะอันนี้เราก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ นี่ครับเป็นเบ้ากระชับกับเบ้าแม็กตัวนี้นะครับ เอาไว้ซับด้วยนะครับ นี่ฮะแล้วก็ช่างมิงก็ทำการเช็ดล้อให้นะฮะ เนียนๆเลยฮะ นี่ฮะ ใช้ปืนเน้นย้ำเข้าไปอีกหน่อยนะครับ เพราะว่ามีปลอกกันสั่นนะฮะให้มันเข้ากระชับดีๆนะครับแหมสวยจริงๆฮะ นี่ฮะใส่แล้วก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะครับ มองเรียบๆครับ สวยนะฮะลงตัวเลยฮะเข้ากับสีรถมากนะฮะ พี่ผู้หญิงบอกโดนใจเลยฮะ มองแล้วเนียนตาครับสะอาดสะอาดนะฮะ โคตรเข้านะฮะ อย่างหล่อ แต่ผู้หญิงขับนะฮะ มาดูฟังกัน นี่ งานเนียนๆนะ ขับสบายๆฮะ ไปครับ